ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆพี่น้อง หลังจากที่ งัวเล่ตัวนี้ครับเมื่อวานนะครับ ตอนแรกเพิ่นเป็นสัดนะครับ ตอนค่ำก็เลยบ่ได้สมนะครับ ก็เลย รอเวลามาสมช่วงเช้านะครับบรรยากาศก็ดี ช่วงเช้านะครับเก็บฝากพี่น้องเฮา ตามประสาคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ การดูแลงัวก็สำคัญเลยพี่น้อง การจับสัดนะครับ จับเวลาให้ได้พี่น้อง นับไปเรื่อย12 ชั่วโมง 18 ชั่วโมง นับรอบให้ได้นะครับ นับรอบให้ได้นะครับ รอเวลาผสมนะครับ หาเวลามาเหมาะ สมเลย เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา คือการจับสัดก็ต้อง มีส่วนสำคัญนะครับสำหรับการ เลี้ยงวัวต้นน้ำครับ นี่ก็ช่วงว่านกับเพิ่นก็เป็นสัดช่วงค่ำนะครับ ก็เลยมาผสมช่วงเช้า นี่ครับ ตั้งใจว่าสิเอา บีมาสเตอร์มาผสมชาเล่ เนี่ยเอามาปรับพัฒนาลองเบิง นี่เพิ่นเป็นงัวสาวเลยพี่น้องครับ เล่สาว นี่แหละครับ เล่สาว รอสม ชัดเจนนะครับเพิ่นเป็นสัดชัดเจนนะเมื่อวานนะครับ ขึ้นปีนตัวอื่นนะครับ ชัดเจนเลย นี่ครับ ว่านก็ขึ้นปีนตัวอื่นชัดเจนเป็นสัด มาด้านนอกล่อสม อากาศเย็นดีช่วงเช้าครับ อากาศดีบ่ฮ้อนนะครับ โอกาสสมติดง่าย ครับอากาศสมติดง่าย เอามาเพิ่มมัดกล้ามเนื้อคือชาโลเล่ เป็นว่าที่เจ้าเนื้ออยู่แล้วครับ ผมก็เลยเอาไอ้บีมาสเตอร์มาผสม เอามาปรับ มัดกล้ามเนื้อ ควบคู่กันไป นี่ครับ ถือว่าช่วงนี้ก็ถือว่า เต็มที่แล้วครับรอเวลามากอะ หนึ่งคืนแล้วนะครับ ฝากพี่น้องเฮาตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ เพราะว่าผมเลี้ยงว่าต้นน้ำครับเลี้ยงว่าต้นน้ำเลี้ยงว่าสายพัฒนา นะครับ ถ้าว่าสาวก็พยายามจับสัดให้ได้เลยครับ จับสัดแม่นๆนะครับก็ได้ผสมง่ายติดง่ายตามรอบแล้วครับ ล้างมือ การดูแลสุขภาพงัวก็สำคัญ ช่วงนี้ก็ยังบ่ได้ ไปปล่อยครับเพราะว่ายังบ่ เก็บเกี่ยวข้าวคือต้องตัดหญ้าให้เพิ่นกินตลอดเลย ผมปลูกหญ้าไว้คือหญ้าเพงกูล่าครับ เพงกูล่าเป็นหญ้าที่เจริญเติบโตเร็ว แล้วก็ให้ผลผลิตสูง นะครับ ปลูกไว้หลายที่พี่น้อง 15 ไร่ครับ ในสวน นี่แหละคอกบ้านๆ นี่พี่น้อง คอกบ้านๆ นี่ผมก็เป็นรางอาหาร เอาออกมาด้านนอกนะครับ ปล่อยออกมา เอาหญ้าเอาฟางใส่ไว้ เพิ่นออกมากิน ครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้แต่ความสุขความเจริญ พรได้ดี พรได้เลิศ ดลบันดาลให้ท่านผู้รับชมสุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ